ก็กราบสวัสดีนะผู้ชมวันนี้เรามาทำคลิปกัน
ใช่แล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
โอ้ย
อ้าวสวัสดี
โอ้ย หัวตีเลย
วันนี้เราเกิดมาต้นไม้อันนี้นะ
ลงต้นไม้ลง
วันนี้มีพิมพ์พิมพ์ซีดเออ
ไม่ต้องบอกซีก็ได้มั้ง
โอ้ยได้ต้นไม้ด้วยโชคดีจัง
แต่เราพิมพ์ซีติดลบหกหกหก
ใช่ ซีดหกหกหกโชคดีแล้วซีด
เฮ้ยลบหกหก
เออลบหกหกหกถ้าเป็นลบหกหกหกจะเป็นไงเรามาดูกันนะ
ต่อไปต่อ ฉันไม่รู้แต่ตัดต้นไม้ก่อน
จะโชคร้ายแค่ไหน
ผึ้งแถวนี้มีผึ้งเยอะจังเลย
เอาไปพิมพ์ก็ได้นะหกหกหก แล้วไม่ก็หกหกติดลบหกหกหก
ฉันติดลบหกเปิดประตูไปเถอะ
ถ้าอยากได้สีแย่ๆเออ
ถ้าไม่เปิดมันเข้าลึก
เกิดมาก็มีรังผึ้งแล้วนะอาจจะอยู่ที่ตัวเราด้วยก็ได้
ตัวอะไร ตัวผึ้ง
เห็นไหมมันมีผึ้งหลายอันฉันอาจจะไปทุบได้
โอ้โหรังผึ้งสองสามสี่
นี่นี่
ลองหามโอ้ยเฮ้ยเอ้ยผึ้งรังผึ้งใกล้แม่น้ำเห็นไหมตรงนั้น
เออ อุ้ยนี่มันแมป ท่านผู้ชมฉันว่าทีมปีพิมพ์ตีโชคดีแล้วป่ะเจอรังผึ้งเกือบทุกเจอรังผึ้งทุกทีเลย
ทุบต้นไม้ ลองมองหน่อยขึ้นไปมองบนต้นไม้ไป ทำไมแหลกแหลกจัง ฉันจะขึ้นไปมองบนต้นไม้นะ
ได้เลย
เออแล้วก็นาวาลงบันได นี่คือมุมมองจากข้างบนเว้ยฉันเห็นป่าป่านั่นด้วย
แป๊บหนึ่ง
ป่าเลยนะ ป่า นั่นน่ะเห็นไหม
จริงด้วย
ป่านั้นมันกว้างไป โอ้โหแล้ววิวนี่ แต่ข้างๆนี่แบบ อะไรเนี่ย เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านฉันเห็นฉันเห็นหมู่บ้าน
อืม เจอหมู่บ้าน
ตรงนั้นน่ะตรงนั้น
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวร้อนด้วย มันจะ
ขึ้นมาบนต้นไม้ดิ
แป๊บหนึ่ง
ไปอยู่ด้านล่าง
เดี๋ยวนะครับตัวครับ ตอนนี้มีท่อนไม้อยู่สิบเจ็ดอันยัง
ฉันมี
ได้มาหกสิบแปดอัน
โอเคแกครับก็ครับแล้วเดินขึ้นมาได้เลยนะฉันอยู่บนต้นไม้เงยเงยหัวขึ้นมาดิ
โอ้บนต้นไม้ขึ้นไง
เพราะฉันปีนต้นไม้ตรงนี้ไง
ตรง
เนี่ยเนี่ยกระโดดขึ้นมา ไม่ก็แกก็วางบล็อกขึ้นมาเลย หรือวางบล็อกขึ้นมาเลยก็ได้เดี๋ยวขุดดินแถวๆนั้นนะ
นี่ฉันขี้โกง
ได้ได้
อ๋อทำไมมันไม่
ทำไมไม่วางบล็อกดินเลยล่ะครับ
แกอยู่
อยู่บนหัว เย่ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาตรงนี้หันหันไปทางนู้นหันไปด้านหลัง
โอ้มันแหลก
มันแหลกๆจังหันไปทางนู้นนั่นเห็นยังทางนี้นั่น
ไม่เห็นนะ เห็นเงาแค่นิดเดียวเองอะ
ไปสิแต่มองด้านล่าง มองด้านล่างฝั่งนู้นดิ เห็นอะไรไหม
เนี่ย เนี่ย
ไม่ไม่มองมองมองที่ฉันมองอยู่อะ แกแกบอกว่าอะไรนะผึ้งมีอยู่เต็มเลยใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วดูดิดูโอ้โหบินม่อนเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ โอ้
โอ้บินตามดอกไม้เต็มเลยดอกไม้คงแห้งตายกันหมดเลย โอ้ย
อันนั้นเอาเป็นว่าเรารีบวิ่งไปหมู่บ้านก่อนเถอะฉันมี
ไปไปไป ข้ามเขาไป อยู่ไหม
ฉันมีของทุกอย่างแล้ว
ไปตัดให้ต้นไม้ไม่เหลือเอา ทำ
ไม่เป็นไรฉันไม่ต้องตัดก็ได้เหลือฉันมีตั้งหกสิบสี่อันนะ
ฉันมีแค่ยี่
ในตัวฉันมีอีกไหม ไม่มี ฉันวางตัวครับก่อนนะ ฉันเดินทางฉันเลยครับ ครับสติ๊กได้เก้าเก้าบวก
โอ้โหมีห้าห้า
เฮ้ยสองร้อยเก้าเก้าบวก อันนี้คือมันมาต่อกันมันก็เลยกลายเป็น สองร้อยเก้าเก้าบวก
ว้ายครับผิด ครับผิดมองแกอย่างเดียว ฟังเดียวพูดอย่างเดียวครับผิดเลยท่านผู้ชมดูครับผิดมาสอง เราไปขุดหินบนบนนั้นไหม เออหันแกหันหลังไปดิ หันหลัง
แป๊บนึงฉันทำอาวุธอยู่
เห็นอะไรที่หลังแกด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม
ฉันเหลือ นี่
ขุดเลยไหมขุดเลยไหม แหลกจังเลย ไม่เคยเล่นแหลกๆขนาดนี้ขุดหินด้วย
แต่ความเป็นจริงพวกเราตอนที่พวกเราโหลดอันนี้ตอนแรกมันแหลกมันแหลกกว่านี้อีกนะ
ก็จริง ไม่ได้ลงมอดอะไรมาก
เอาคุณเจอกันด้วย คุณเจอกันเฉย
ก็ฉันขุดหินไง
โชคดี
ครับเฟอร์เนี่ย
อืมเปิดนั้นนะ โอ้ยังเยอะ เราไม่ต้องไปหาในถ้ำกันเลยท่านผู้ชม
หาตรงเนี้ยแหละไม่
เฮ้ย
ไม่เกี้ยนโผล่มาข้างนอกแค่สองสามก้อนเอง
มันเยอะไปไหม
อ่ะฉันครับเฟิร์นให้แกนะเดี๋ยวเผื่อแกหิวเนื้อไก่ ตอนนี้เราเอ่อ วิถีชีวิตเราเป็นคนป่านะเราไม่ได้เกิดในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปปล้นของในหมู่บ้านกัน โอเค
อืม ถ้าผู้ชมของผมจะไม่เห็นนะของพี่ก็อาจจะมองยากหน่อยแต่ของผมเห็นเหมือนกับใบไม้อะ
แล้วเมื่อไหร่จะถึง ไหนไหนไหน
อ้าวทำไมได้อยู่บนต้นไม้ซะหน่อย
ไม่เห็นใบไม้
เอามาบังฉันขุดไม่ โอเคหมดละ ได้มาหก
ฉันได้มาสาม
สิบหก ฉันได้มาสิบหก
อืมงั้นทั้งหมดนี่ก็มีสิบเก้าอันเลยนะนาวาเนี่ย ฐานทั้งหมดเอ้ย
ฉันคราฟไฟได้ตั้งหกสิบสี่อันแน่ โอ้ เหลือเฟือ
เอาไอ้หวาน ขโมย ขโมยของกู
ขึ้นไปบนภูเขาดีกว่าภูเขาก็โอ้ภูเขา
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมเอาไอ้พวกนี้ไปด้วยดิ ของแก
เออใช่ใช่ใช่ โอ้เกือบตีแก
ต้องค้าของแก
ถือไม้ยืนเดี๋ยวแกนึกว่าฉันฟาด
เอ้ยเอ้ยยัง
อะไรอะไรอะไรพึ่งอะไรพึ่งเดี๋ยวฉันค่อยมาเก็บของแกนะตอนนี้ฉันยังไม่มี แคมป์ไฟ ฉันต้องครับ
เย้ ไปที่หมู่บ้านแล้วไปที่หมู่บ้านโอ้โหแม่น้ำแม่น้ำเกือบตกไปแล้ว
แกอยู่ไหนอะตอนนี้
กำลังเดินขึ้นไปอยู่
ขึ้นไปที่สุดแล้วนะ
ครับหลักหลัก
เจอทางตัน ฉันฉันฉัน ทำไมกดกระโดดยากจังเนี่ย
อู้ อู้ไก่น้อย
แกขึ้นไปทางไหนวะ
เอาแล้วแกอยู่ไหน ฉันกำลังขึ้นอย่างบนเขาแกอยู่ในป่า
ฉันกำลังหาทางขึ้นอยู่ ฝั่งเมื่อกี้ขึ้นไม่นั้น
อยู่นั่นอยู่นั่น อันเห็นชื่อไก่ไก่ไก่
โอ้โห
อ่าแกอยู่นี่นี่เอง เอ้ยเอ้ยห่างปะแกเห็นไหมเนี่ยฝั่งเนี้ย ไอ้เตี้ยหันมามองหน่อยดิ เฮ้ยไม่หันมามองละด้านหลังด้านหลังฉันอยู่ด้านหลังแก ไม่ไม่ไม่เอ้ย Enderman Enderman
เอ็นทำไม
มันวางอยู่หน้าแก เห็นไหมเห็นไหมที่หน้า
เห็นเห็นเห็นเมื่อกี้ ใหญ่มันเห็นหน้านะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวถ้าเจอหมู่บ้านแล้วค่อยเดินไปหานะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ถ้าตอนคืนแล้วก็คือเออยืน เอ เอฟ เค เลยไม่ต้องทำอะไรมาก
ฉันว่าฉันมาทางนี้มันขึ้นไม่ได้นะ
กลัวตก มองเห็นจากไกลๆเหมือนจะเป็นหมู่บ้านร้าง
คือฉันเห็นชื่อแกไกลๆแล้วอะ
ใช่ไงฉันอยู่ตรงนั้นไง มันเริ่มจะมืดแล้วด้วย
โอ้ย จะทำไงดีเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน โอ้แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ก็กลับขึ้นไม่ได้อีกเหมือนเดิมเลยอ่ะ
น่า น่าไม่เป็นไรนะฉันใกล้จะเดินไปถึงหมู่บ้านแล้ว
กระโดดลงไปก็ตายแน่ งั้น ค่อยๆลงแล้วกัน
โอ้หมู่บ้านอยู่ไกลเดี๋ยวเราจะไปหานะครับ
ถ้าว่าเราไม่ต้องขึ้นเขาแล้วแหละเดินไปอีกฝั่งนึงก็จะ
อ่ะพูดเองฉันไม่เกี่ยว
โอ้เจอฐานด้วย ว่าฐานตรงนี้ ทำไมแมปนี้ฐานเยอะจัง นี่แมปนี้เป็นแมปโชคดีกว่าแมปนั้นปะเนี่ยน้ำผึ้ง มีรังผึ้งเยอะเลย รังผึ้งนี่ดีนะเพิ่มเลือดเยอะ
จริงเหรอ
อืม
ฉันไม่เคยกิน
เฮ้ยฉันเจอรังผึ้ง
เออมันจะมืดแล้วมันจะมืด
ฉันเจอรังผึ้งที่เต็มแล้วอ่ะ พูดจริง
อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขุดขุดหลุมก่อน
ฉันไม่ได้โกหกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เออ ฉันไม่ถึงด้วย
ดูสิบี ฉันจบด้วยกันดูสิ
มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
ดู
มันจะมืดแล้วนอนก่อน มันจะมืดแล้วเห็นไหมเห็นไหม
แกอะไรอยู่อะ
หมู่บ้านไงฉันกำลังจะเดินไปถึงแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ไม่ได้เปิด
ถ้าแกถึงหมู่บ้านแล้วฉันจะรีบให้แกมองน้ำผึ้งแล้วก็ teleport ไปเลยนะ แมงมุม
ว่ายว่ายหมู่บ้าน creeper โอ้โห
เร็วๆสิมันเต็ม
ก็มาถึงแล้วไง
ดูสิ
ก็ฉันมาถึงแล้วเร็วเร็วเร็วหาที่หัวนอนก่อน ว่ายว่าย
ฉันจะตายก่อนไหมอ่ะ
เดินมาก็ได้ ที พี มาก็ได้วิ่งวิ่งฉันฉันตกน้ำ
อ้าวทำไมไม่ยอม ที พี ละโอ้
มันตกน้ำช่วยกูด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาไม่น้ำอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โอ้
เอาตกมาคู่เลย ตกมาคู่
เออตรงนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
รีบรีบรีบขึ้นมา
อุ้ยเลือดเหลือสองแล้วเนี่ยไอแมงมุม
หาเตียงก่อน ใครจะไปอยู่นะผู้ชมใช่ไหม
ใครจะไปอยู่
หาที่นอนหาที่ว้าน้ำเขียว run
โอ้ห้องที่นี่ไม่มีเตียงนอนมีแต่โต๊ะครับ
I don't go let help me help me I creep
ดวงจันทร์สมจริงมาก
ตื่นก่อนครับผมพานผมขอนอน
ห้องนี้ไม่เตียงนอน
มี monster อยู่ใกล้ๆยัน
ห้องนี้ไม่มีเตียงนอนเอา
เข้ามาได้เลย
โอ๊ย แต่เปลี่ยนตายแน่เลยอ่ะฉันฉันเลื่อนเลย
ทีพีมาหาฉันก่อนเลย เอ้า
โอ้ฉันต้องเข้าไปในบ้านก่อน
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไง ว่าไหน ว่า
ฉันจะทีพีไป
ฉันอยู่ในบ้านเลย
ฉันจะนอนเนี่ย
ไม่รู้แกออกไปหาบ้านอื่นนี่
แต่เลือดฉัน
เลือดแกแล้ว มาเอาลบลบลบ
แกออกไปหาให้ฉันด้วย
ลบลบ อ่ะ เอ้ยอันนี้นอนได้นอนนอนก่อนเลยนอนก่อนเลย
หนูหนูต้อง
ให้ให้นาวาเดินมาหาแล้วก็นอน โอเคปิดปิดแล้ว หวัดดีครับเด็กน้อย ตื่นจ้ะฉันจะนอน
ไม่สงสารเด็กมั้งล่ะ
ให้ไม่ปลุกเด็กเข้ามา
อ๋อ
แกก็อย่าลืมตัดคลิปบ้างนะ
เลือดไม่เพิ่มเลยหาอาหารด่วน
อู้ อุ้ยมันฉลาด มันไปว่ายน้ำนี่แล้วพัด
ค้าไฟอีก ทีเดียวก็หมดแล้ว
ฉันเป็นพัดฝี อืม เราควรอยู่หมู่บ้านนี้ดีไหมฉันเห็นภาพนี้
ฉันเจอ skeleton
นาวา ฉันก็เห็น skeleton เหมือนกันสองตัว
อยู่ในน้ำเอาด้วยไม่เห็นเหมือนกันเลยดีกว่า ตอนนี้เจอดอกไม้สีน้ำเงิน
ฮะ ยิงกันเองให้ตายไปเลยนะ
ฉันจะไม่มีวันยึดเตียงนอนของหมู่บ้านนั้น
มันยิงกันเองอยู่
อืมฉันฆ่าไก่อยู่
เร็ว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 มันตายแล้ว
จะได้มีเตียงนอนของตัวเองสักที เหลือแค่ตัวเดียว
เอ๊ะฆ่าตายฉันได้ธนูกับลูก
แค่ตัวเดียวเอง
ฉันได้ธนูกับลูกธนูมาด้วยท่านผู้ชมดู ลูกธนูใกล้แตกแล้วด้วย
มีม้าด้วย
นาวามีอะไรจะให้ดูมาดูนี่ดูนี่
แป๊บหนึ่งฉัน
แกหยุด เห็นนี่ไหมดูนี่ดูนี่ดูนี่
โอ้ได้ธนูมาแล้วเหรอ
และดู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 ไว้นะดูไว้นะ แต่มันมีลูกธนูแค่สามอันนะเอาไปเอาไป
ได้เลย
ธนูก็ใกล้แตกแล้วด้วย
ฉันวิ่งไม่ได้
แล้วมีอะไร
ฉันวิ่งไม่ได้ นี่เห็นไหม
ก็วิ่งไม่ได้ ไปขุดฟางจากหมู่บ้านก่อนแล้วกัน
ฉันฉันวิ่งไม่ได้เพราะวันเดี๋ยวก่อนนะหิว
ยันไปหยิบยัน
ไม่ต้องหลอกฉัน
เราก็หิวเหมือนกันเดี๋ยวฉันช่วยเอง ไม่ จึ๊บ จึ๊บ
สามสี่
จึ๊บเฮ้ยมามองหาเรื่องเหรอ
ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้โห
น่าจะคราฟเฟอร์แนนได้เลยนะแปดอันเนี่ย
นี่นี่ ธนูแกใกล้แตกแล้วยัง
ฉันยังไม่ได้ใช้เลย
เอ้า
ฉันกำลัง
ผมกริ้งผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมเห็นเห็นตอนที่ผมยิงธนูหรือเปล่า ผมว่า
โอ้ไม่มีฐานเอาอันนี้ไป
ฉันมี furnace นะเอาไหม โอ้ย นี่ก็แดกไม่ได้ แกทำอะไร
ฉันผิว เอ้ย
ขอตัวครับหน่อยดี เฮ้ยดูแกมองหาเริ่มอี
โอ้ ฉันจะขึ้นไปไกลเดี๋ยวขอฉันกินอาหารให้หมดก่อนได้ไหมดีนะได้อาหารมาจากแกะที่ไปฆ่ามา อีกแค่รอบเดียวจะได้หายหิว มีสามอันกินหมดเลือดเต็มพอดี
ปีนขึ้นมาเองนะ
แตนแตนอ่ะพานขึ้นไปหน่อย
นี่ไงหันหันด้านหลังดิ
โอ้ขอบคุณ
ทำทางขึ้นไว้ละ ฉันฉลาดจริงๆ
เอาพวกนี้ไป
ต่อไปไปตัดไม้สิ
เอาโยนทิ้ง
เออนาวาขอโต๊ะคราฟหน่อย นะขอบคุณ
เอาใครหมดเลย
เอาไปไปไปแกฉันไม่ต้องการ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยฉันเจอสิ่งที่ฉันต้องการ
ฉันมีขนมปังยี่สิบเจ็ดอันนะ เออครับครับครับท่านผู้ชม
ฉันครับเตียงนอนของตัวเองได้แล้ว ฉันครับเรือมาได้แล้วกัน
ฮะเมื่อกี้บอกว่าอะไรครับเรือทำไมเราไม่ได้จะไปเที่ยว ตอนนี้ขอตัดไม้ก่อนนะ
แค่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ก็บางทีในทะเลอาจจะมีของดีก็ได้
เออ
จำว่าในทะเลมีแร่มีแร่ด้วยแหละ และแถมเราเราจะได้ดูปะการังแล้วก็ไปหา หัวใจแห่งท้องทะเลให้ได้ เพื่อจะได้ไปต่อสู้กับ กับสถานที่ที่มันอยู่ในใต้ดินนะครับท่านผู้ชม
อ่าได้ขวานมาแล้ว
แล้วก็แกะด้วย ประมาณนั้นแหละฉันถึงคาบเรือไว้ก่อน เข้าใจ ครับ
เออแล้วจะลงเหมืองไหมสร้างบ้านตรงไหน
สร้างบ้านตรงแถวๆนี้แล้วกัน
มีผู้เล่นใหม่ยังไม่
ฉันฉันลงถ้ำก่อนนะ
เออมันมีถ้ำในหมู่บ้านนะแกลองเดินหาดูดิ
อุ้ยหลุมตรงนี้โอ้หลุมน้ำ
ฉันจะขุดไม้ไม้ขาวนะแกขุดไม้ดำไปนะไม้โอ๊กธรรมดาขุดไปเลยฉันขุด
ฉันอัดมาสิบแปดนาทีแล้วนะ
เอาก็แกไม่ตัดเองไม่ใช่เหรอ ไม่แบบตัดคลิปหน่อยแก
นั้นท่านผู้ชมตัดคลิปหาทำเออท่านผู้ชมเราเจอถ้ำเลยนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปถ้ำของพี่ปีกันนะ
หนึ่งอ่ะ จะหรอ
ท่านผู้ชมก็มาแล้วโอ้เมื่อกี้เห็นหัวกลายเป็นฮีโร่บาย
เห็นถ้ำ มันบั๊กปะ
ตกใจหมดเลย สงสัยเมื่อกี้มันโหลด
เข้าไปดูดิเข้าไปดู
สงสัยเมื่อกี้มันโหลดแล้วมั้งนะปี
ฉันมั่นใจนะฉันเดินมาเจอ
แป๊บหนึ่งฉันฉันฉันแป๊บหนึ่ง
อุ้ยลึกลึกลึก
ไปเอาไม่ให้เดี๋ยวก่อน
ก็เดินไปดิ
เอาไฟหาย วางไฟหาย
เอา แกแกขุดดีนะ
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมวางไฟหายเลย
โต๊ะครับอยู่กับฉันนะอย่าลืม
ตรงนี้ทางตันนะปี
ครับยาว
เจอนี่ด้วย
จึ๊บดึงออก
แต่ขุดไม่ได้เพราะว่าไม่มี
งั้นขุดเหล็กนะ
แกมีที่ขุดหินแล้วเหรอ
อ่ะคนทันคราฟไง
ฉันยังไม่มีละ ขออะไรสิที่ขุดหิน
เออเดี๋ยวคราฟให้แล้วแป๊บหนึ่ง เพิ่มก่อน ไปท่านผู้ชม
งั้นไปกัน
คลิปนี้อาจจะตัดมั่วนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ขออภัยด้วย ครับพี่แอ๊กหีให้อันนึงนะ
โอ้สุดอู้ทานเยอะ
อยู่ไหน
ฉันเจอฐานเยอะว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ทำไมฐานเยอะ
ฉันขอทานนะ ฉันขอทานนะน้องมาเอานี่พี่แอ๊กเอาไปเอาไปพี่แอ๊กทำให้
สุดทางถึงว่าฐานเยอะอยู่
เอาเอาพี่เอาเอาโต๊ะข้ามของแกไปด้วยแกวางทิ้งไว้ ฉันขุดถ่านเอง
เร็วๆหน่อยฉันจะได้ขุดไฟขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวขุดถ่านคนเขาใครอยากดูคนเขาขุดถ่านใช่ไหม ใช่ไหมน้องอ่ะใครอยากดูคนขุดถ่านไม่เป็นไรฉันตัด
ฉันจะขุดฐานให้
ว่าแต่นั่นทางตันหรือเปล่า
ทางตันสิแต่ทางตันมีฐานเยอะเลยนะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวไหม
ขอลองเดินไปดูหน่อย ฉันเห็นเหล็กด้วย และฉันก็ได้ยินเสียงสยองสยองด้วย จากคอมของแก เอ้ยจากมือถือแก
คอมของแกตุย
ฉันเจอเหล็กเยอะมากเลย
ฉันว่าฉันจะขุดหาถ้ำนั้นนะ
ไม่มันมีถ้ำอีกอันนึงไม่ใช่เหรอ
เออถ้ำแชนผา ไม่ใช่สิ
อือฮะ เนี่ยทางตัน เยอะอยู่
เฮ้ย
ตก ตกใจหมดอะไร
บนหัวเรามีถ้ำ
อือฮึ
นั่นไปสิ ฉันว่าถ้าเราขึ้นบน คงจะเป็นทางออกนะ นั้นเราก็ลง
ฉันขุดผ่านพอใจแล้วเดินกลับกันดีกว่า
อุ้ยโอ้โห
อะไร
โคตรมหา
มัจจุราช มีอะไร กองทัพ
มาดูฝั่งนี้สิ
จะมา
เลวีน
เฮ้ยอะไรนะ
เลวีน โอเค ก่อนแรกเราต้องไป
เอ้ยฉันเห็นสัมภเวสีสองตัวอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมเห็นไหม
โอ้จริงด้วยเอนเดอร์แมนกับ
มันมองอยู่ คลิปกับครีเปอร์
แล้วก็เดินว่าจะมีแมงมุม
พวกนั้นมันศัตรูตัวร้ายเลยเนาะ ศัตรูตัวร้ายก็ขุด เฮ้ยสลามสลาม
เฮ้ย creeper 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 อ้าว เกือบตก
ตกใจ creeper อะไรไว้
creeper โอ้แมน
ฉันเดินไปก่อน <laughs> ฉันเดินไปก่อน
เอาไม่ระเบิดล่ะ
ฆ่าเองนะฉันไม่ฉันไม่เกี่ยวเว้ยเอ้ยตู้ ระเบิดทางออกอะ ระเบิดทางออกมาหมดเลยฉันจัดการเองฉันจัดการเอง ติ๊บติ๊บ ติ๊บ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 
นี่ฉันเคยวางไว้เนี่ย
เดินเดินไปดิเดินไปดิ
โอเคเราทำทางออกให้ปลอดภัยขึ้นแล้วกัน
บอกให้มันใหญ่ๆแป๊บนึงนะคะ
เออท่านผู้ชมสักแป๊บอ่าท่านผู้ชมกลับมาแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวคลิปมันเกือบจะนานเกินไปแล้วนะ ช่าง
เฮ้ย
เพิ่งลงทางเออฉันได้ยินเสียงฉันหอนกลับไป
โอ้ยนั่นไงมันอยู่ตรง ธนูธนูฉันต้องหาธนูเอ้ย จิตสวรรค์ของฉันมันอยู่ในตัวฉัน
ฉันขุดทางหลบให้นะ
ฉันไม่อยากเสียหิน
ฉันจะเคลียร์ทางให้ถ้ามันไม่เรียก
เอ้ยมันไปแล้วอ่ะปี
โอเคไปแล้วถ้ามันมาก็ล่อมันมาได้นะ
โอ้นี่ไงแมงมุม ที่ฉันเจอ โอ้ย
ไม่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 
เอ้ยไปรอฉันอะไร
ฉันเจอเบลตัน ท่านผู้ชมผมเจอเดลตันเอ้ยสเกบิตัน ผมกำลังกลัวอยู่
เอามันมาได้ไง
ไม่รู้
เปเป้ฉันจะตายเปเป้ฉันตาย
ไม่จริงนะ ฉันช่วยอะไรไม่ได้เอาทีพีมาหาฉันเลย ไม่ต้อง เก่งรอหรอก โอเคไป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 ตรงนั้นไปตรงนั้น
โอ้ฉัน ฉันวางบล็อกไม่ทันว่ะ
เอาบล็อกฉันไปนิดนึงก็ได้นะ เอาไปนิด อ่ะฉันให้แกสี่อันพอ
แป๊บนึงฉันขอไปเก็บของ
อันเผาแรกอ่ะ ใครมีตัวคราฟบ้างอ่ะ ไม่เป็นไรคราฟใหม่ก็ได้
อืม
ท่านผู้ชมครับโลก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  เดี๋ยวคลิปนี้จะนานไปนิดนึงนะ จะมาช่วยแล้ว
โอ้ยฉันจะลิง
หลบหลบหลังชัดหลบหลังชัด มาดิมาดิมาดิ
โอ้ฉันก็กระเด็นโลกแกเหมือนกัน หัวแกมันบังว่ะ เดี๋ยวก่อนแกจะกดอย่างนี้มันขึ้นมาได้เลยนะอย่างเงี้ยเอา แกมาบังฉันอีกแล้วเสียทัน
โทษทีฉันจะช่วยไง
โอ้ฉันยิงตายเลย
ตายแล้วมันตายแล้วข้างในน่าจะมีสเกลตันเยอะ
แป๊บหนึ่ง เฮ้ยอู้ skeleton ตัวเมื่อกี้มันมีธนูอันใหม่
ไหน ช้ำเน็ตอะไร ไม่
ทับเน็ต
อะไรไม่รู้แต่ฉันได้ยินเสียงจากข้างใน อุ้ยแร่เหล็กเยอะเลยไม่โลกมากหรอกโอเคฉันออกกัน
ไม่รู้ อ่ะแล้วธน แล้วธนูฉันนะอยู่ไหน
พังมั้ง มันก็จะแตกก็ไม่ใช่ตอนแรกใช่ไหมท่านผู้ชม
พูดถึงลูกธนู
ฉันไม่รู้ ไม่รู้ไม่ไม่จริงฉันไม่รู้จริงๆอยู่กับแกดูสิ
โอ้มันกระเด็นมาถึงนี่เลยว่ะ
อู้
มาแกอีกตัวหนึ่งมาแล้ว นั้นอย่างนี้ฉันก็เสียลูกธนูในตัวแกมีไหม
ไม่มี วู้ท่านผู้ชมดูดิผมคราฟได้ใหญ่หลัง เอ้าเอาดาบเหล็กไหม เอาดาบเหล็กไหม
อืม
เอาดาบเหล็กไหม
เอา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 
โอเค เอาไปไปไป
ฉันว่าด้านหน้าต้องมีรังมันแน่
ใช่เอาไป ไป
เอาแทน เอาเอาเอา ในตัวแกอยู่ในตัวแก
เออไงฉันรู้ เนี่ยบอกมา เออคลิปนี้มันอัดนานแล้วนะ
อืมตรงนี้เราจะทำไงดีในเมื่อของฉันมันอัดมายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะ
เฮ้ยเร็วจัง
นั่นเราจะทำไงกันดีอะ
อ่ะไม่ห้ามถึงสามสิบนาทีพอ โอเคแล้วต่อไปคราฟ pickaxe ด้วย อ่ะหมดตูดแหละ อ่ะมีเหลืออีกมีเหลืออีกหกอัน
เราจะรีบกันแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็จะรีบนะครับท่านผู้ชมก่อนที่คลิปมันจะนานเกิน
จะอัดสัก ยี่สิบเก้านาทีแล้วกัน
อู้เหล็กอีกแล้วเจอเหล็กเยอะจังเลยเรานี่เก่งจริง
เฮ้ยฉันว่านะ เป็นไปมันไม่ได้มีมันไม่ใช่ที่สปอนด้วย มันจะขึ้นมาได้ไงอะ อย่างเงี้ย
อุ้ยเหล็กเยอะมากท่านผู้ชมดูดิ
โอ้ไม่
เดินเดินแล้วแล้วแล้ว โอ้สูงโคตรเลยท่านผู้ชมดูดิ ตกไปน่าจะตาย
ฉันอ่านมายี่สิบแปดนาทีแล้วนะ
เออ อย่าเพิ่งเดินมามั่วๆ
งั้นขอปิดคลิปก่อนนะนะ
นะอย่าเพิ่งนะ Let to be continue ก็ได้ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปในถ้ำนะ
อือฮึ
ว้ายสลาม ตกใจสลาม น้อยสลาม มันกำลังเออ
ใช่
กระโดดดุ้งมุ้งมิ้งมาหาฉัน ท่านผู้ชมเห็นไหม
อืม
ฆ่ามันหน่อยสิแกเป็นธนูมั้ยไม่ใช่เหรอ
ลูก
หมดแล้วเหรอลูกธนู
หมดแล้วนั้นเก็บ
นี่แน่ตาย
ฉัน
โอ๊ะอุ๊ยนั่นนะ จงดรอปลูกสลามมาใช่ เอ๊ะ
ฉันจะปิดคลิปแล้วนะ
อ่ะงั้นก็ปิดก่อนเลยครับ
ฉันเหลือกี่นาทีหรือเปล่าหลบไปหน่อย
อ่ะอีกกี่นาที
ฉันเหลืออีกยี่สิบเก้านาทีแล้วนะ
เอา งั้นสำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยวก่อนตอนนี้
to be
วาง
เฮ้ย
วาง
ไปป้องกันให้ เราจะนอนยังไงนะ เอ๊ะช่างช่างช่าง
โอ้
เอ๊ะเห็นใครมีใครเห็นเตาเผาใช่ไหม ขึ้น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 ไปข้างบนฉันได้สยองเสียงข้างบนจังเลยรูกับ
อ่ะถ้าไม่ชม กดไลค์กดซับให้ด้วยนะตอนนี้คุณ to be continue
ไปติดตามชมตอน